ที่สุดของความโปร ทรูออนไลน์ ผู้นำเน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งของคนไทย เสิร์ฟความโปรกับแคมเปญล่าสุด True Gigatex PRO Life โปรสุดทุกเรื่องตอกย้ำความเป็นผู้นำสมาร์ทโฮม ด้วยอินเทอร์เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งที่ครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแสในไทย พร้อมดึงหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ผู้ประกาศข่าวและพิธีกรมืออาชีพ นั่งแท่นพรีเซนเตอร์ ร่วมเติมเต็มทุกไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิตยุคดิจิทัล ให้โปรสุดทุกเรื่องภายในบ้าน
ก็วันนี้นะครับก็ผมเองก็ได้รับเกียรติจาก True นะให้เป็นพรีเซนเตอร์ของ True Gigatex PRO Life นะครับก็เป็นเน็ตไฟเบอร์อันดับหนึ่งนะฮะที่เร็วแรงแล้วก็เรียกว่าตอบโจทย์ให้กับประชาชนคนไทยที่หลายๆคนเนี่ยกำลังรอรอไม่ว่าจะเป็นความบันเทิงข่าวสารหรือว่า อะไรก็ตามแต่ที่มันอยู่รอบๆตัวคุณในการต้องการความเร็วจากอินเทอร์เน็ตผมว่า True นะฮะตอนนี้ก็คือเรียกเป็นเบอร์หนึ่ง ครับตอบโจทย์ในยุคนี้ครับแล้วก็แล้วก็เป็นอะไรที่ผมเองก็แบบรู้สึกแบบตื่นเต้นตื่นเต้นกับ True นะฮะที่ได้มีการติดต่อแล้วก็มีการพูดคุยกันคุยกันมานานมากนะฮะ ไม่ต่ำกว่าประมาณสัก ห้าเดือนสี่ห้าเดือนอะในการที่จะแบบตกลงที่จะมาทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้จะเร็วมากครับเพราะว่า True เนี่ยเขาก็จะมีแบบเอออย่างเช่นเรื่องของเอ่อ True ไอ ดี ที วี นะฮะก็จะเป็นการตอบโจทย์สำหรับคนที่มีทีวีอยู่แล้วแต่ว่าทีวีอาจจะแบบไม่ได้เป็นสมาร์ททีวี แต่ว่าพอกล่องตัวนี้เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับคุณสามารถดู ความบันเทิงแบบคอนเทนต์ต่างๆนานาแบบ ทั่วโลกได้นะครับรวมไปถึงพรีเมียร์ลีกด้วยก็มีฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็อยากจะให้เป็นครอบครัวเดียวกับ True Gigatex PRO Life นะครับก็อยากให้ลองมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วลองทดลองใช้ดูนะฮะและที่สำคัญที่สุดเน็ตเร็วแรงขึ้นแต่ราคาลดลงนะฮะอันนี้คือสำคัญมากเพราะว่าตอบโจทย์คนไทยอยู่แล้วครับ